หลังจากที่พระเอกสามารถพาเหล่าศิษย์น้องของเขาหนีออกมาจากการไล่ล่าของจักรพรรดิเพิงได้แล้ว ในตอนนี้พวกเขาได้มุ่งเดินทางมาที่ดวงดาวทมิฬซึ่งดวงดาวแห่งนี้ก็จะเป็นดวงดาวของเหล่าสัตว์มีปีกนะครับผมที่อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ คนที่แข็งแกร่งที่สุดในดวงดาวแห่งนี้ ก็จะอยู่ในระดับจักรพรรดิมารขั้นที่ 8 เท่านั้นนะครับผมแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เสี่ยวไห่ก็พอจะรู้เลยครับว่าพ่อแม่ของเขาเป็นใครมาจากไหน และคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาไป มันก็คือจักรพรรดิมารเผิงทรงเหยียนผู้นี้นั่นเองนะครับได้ทำการจัดการฆ่าพ่อแม่ของเขาไป เพื่อที่จะยึดครองอำนาจ เป็นใหญ่เป็นโตที่สุดในเผ่านกของพวกเขานั่นเองนะครับถึงแม้ว่าตัวเสี่ยวไห่เอง ตัวเขาเองอยากจะแก้แค้นกับจักรพรรดิมารเผิงมากๆก็ตาม แต่ในด้านความแข็งแกร่งของพวกเขาในตอนนี้ ก็เปรียบเทียบกับจักรพรรดิมารเผิงไม่ได้ ไปต่อสู้กันจริงๆก็อาจจะพ่ายแพ้ก็เป็นได้นะครับ ก็เลยทำให้พระเอกนั้นคิดว่า พวกเขานั้นจะอาศัยอยู่ในดวงดาวแห่งนี้ก่อนทำการฝึกฝนเพิ่มความแข็งแกร่งของตนเองในหอคอยเจียนหลาน และอีก 100 ปี ก็จะได้มาพบกันมาอีกครั้ง ในตอนนั้นก็ค่อยจะคิดหาวิธีในการจัดการแก้แค้นกับจักรพรรดิเผิงในภายหลังนะครับโดยที่พระเอกก็ได้บอกให้เหล่าศิษย์น้องของเขาเข้าไปฝึกในหอคอยเจียนหลาน
ซึ่งในตอนนี้
เพราะว่าสถานที่แห่งนั้นก็จะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ แต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้เข้าไปฝึกกับศิษย์น้องของเขาแต่อย่างใด ตัวพระเอกเองมุ่งเดินทางไปที่สถานที่แห่งอื่น เพื่อทำการฝึกฝนวิชาของเขาโดยตรงเลยนะครับ และหลังจากที่การฝึกฝนของพวกเขามันได้ผ่านล่วงเลยไปอย่างรวดเร็ว นับ 100 ปีเลยก็ว่าได้ ในตอนนี้ทางด้านของพระเอกนะครับ ตัวเขาเองก็มีความแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมาก ความสามารถก่อนหน้านี้พระเอกอยู่เพียงแค่ระดับจักรพรรดิขั้นที่ 7 เท่านั้น แต่ในตอนนี้ก้าวไปขึ้นอยู่ในระดับจักรพรรดิอมตะขั้นที่ 9 แล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดสูงสุดแล้วนะครับของระดับจักรพรรดิพร้อมที่มุ่งเดินทางเลื่อนไปอีกระดับต่อไป ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ก็เทียบเท่ากับจักรพรรดิอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ รวมถึงจักรพรรดิมารเผิงและก็จักรพรรดิตนอื่นๆที่อยู่ในเขตแห่งนี้อีกด้วย ในตอนนี้มันก็พร้อมแล้วนะครับที่พระเอกนั้นจะได้มุ่งเดินทางกลับไปหาเหล่าศิษย์น้องของเขา เพื่อทำการวางแผนไปจัดการกับจักรพรรดิมารเผิง รวมถึงจักรพรรดิตนอื่นที่เป็นศัตรูกับเขาอยู่ในตอนนี้นะครับคือพระเอกไปก่อความวุ่นวายสร้างปัญหาสร้างศัตรูไว้เยอะมากมายในตอนนี้พระเอกก็เลยถูกไล่ล่าตามล่าอยู่ ก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อไปจัดการกับคนพวกนั้น และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาหาเหล่าศิษย์น้องของเขา หลังจากที่ได้นัดกันไว้ 100 ปีจะกลับมาพบกันใหม่ จึงทำให้เหล่าศิษย์น้องของพระเอกตัวพวกเขาเองก็รู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้กลับมาเจอกับศิษย์พี่ชายของเขาอีกครั้ง แถมก็ดูเหมือนว่าในความแข็งแกร่งของพระเอกจะเลื่อนระดับไปถึงระดับจักรพรรดิอมตะขั้นที่ 9 แล้วเรียบร้อยนะครับผม พวกเขาเองก็จะอยู่ในระดับ 7 ระดับ 8 กันเท่านั้น เสี่ยวไห่ก็จะอยู่ในระดับ 7 นะครับ ส่วนทางด้านของงอเฟยจะอยู่ในระดับ 8 นะครับผม ก็จะตามลำดับไปนะครับทั้ง 3 คน ซึ่งคนที่ดีใจที่สุดก็จะเป็นเสี่ยวถง ลูกสาวของเสี่ยวไห่นั่นแหละ ถึงตัวเสี่ยวถงเองก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ เพราะตลอดระยะเวลา 100 ปีที่ผ่านมานี้ไม่ได้เจอกับท่านลุงเลย เจอแต่กับท่านลุงหงอเฟย รวมถึงคนอื่นๆเท่านั้นเลยครับ ก็แบบว่าเสี่ยวถงผู้นี้ก็จะมี ลักษณะนิสัยที่ไม่ค่อยถูกคอกับหงอเฟยสักเท่าไหร่นะครับจึงทำให้ทั้งสองเมื่อเจอหน้ากันทีไรหรือว่าพูดคุยอะไรยังไงไปสุดท้ายก็ต้องทะเลาะกันอยู่ดีนะครับเสี่ยวถงและก็หงอเฟยผู้นี้นะฮะแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เสี่ยวถงก็ได้มาหาลุงของเขาอีกคนหนึ่งก็จะเป็นท่านโสวูลานนั่นแหละครับผมในตอนนี้ก็จะเป็นคนที่คอยดูแลรักษาเสี่ยวถงตลอดระยะเวลา100 ปีที่ผ่านมานี้เป็นคำสั่งที่พระเอกบอกให้ท่านโสวูลานคอยดูแลเสี่ยวถงตลอดระยะเวลาที่ตัวเขานั้นฝึกอยู่นะครับและที่เสี่ยวถงได้มาหาท่านโสวูลานก็เพราะว่าตัวเธอนั้นอยากจะมุ่งเดินทางไปยังโลกภายนอกเพราะว่าเธอนั้นนัดกับใครบางคนไว้ในสถานที่แห่งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าสถานที่แห่งนั้นมันคืออะไรและก็ไปอะไรยังไงกับใครนะครับตัวเธอนั้นก็บอกเพียงแค่ว่าอยากจะไปสถานที่แห่งนั้นได้โปรดเก็บเรื่องนี้เป็นความลับและก็คอยดูแลรักษาเธอด้วยนะฮะถึงแม้ว่าท่านโซวูหลานตัวเขาเองก็อยากจะไม่อยากยอมรับในคำพูดของแม่นางเสี่ยวถงผู้นี้เพราะตัวเขาเองได้รับคำสั่งจากพระเอกว่าให้ดูแลเสี่ยวถงเป็นอย่างดีห้ามให้เธอนั้นหนีออกไปจากที่นี่ได้เป็นอันเด็ดขาดเพราะอาจจะทำให้ตัวเธอนั้นเป็นอันตรายก็เป็นได้ถึงทำให้ท่านโซวูหลานในตอนนี้ก็แบบคิดน้อยคิดใหญ่เลยนะครับว่าจะยอมให้เธอไปดีหรือเปล่าแต่เนื่องด้วยที่ตัวท่านโซวูหลานเองถึงแม้ว่าจะเป็นคนนอกนะครับจะไม่ใช่พี่น้องโดยตรงกับพระเอกแต่อย่างใดรวมถึงเสี่ยวถงผู้นี้นะครับแต่เนื่องด้วยท่านโซวูหลานตัวเขาเองก็เป็นคนที่คอยดูแลรักษาเสี่ยวถงมาโดยตลอดในระยะหลายร้อยปีที่ผ่านมานี้ก็เลยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเสี่ยวถงมากรักเหมือนหลานแท้ๆเลยก็ว่าได้สุดท้ายท่านโซวูหลานก็เลยต้องยอมให้เสี่ยวถงนั้นไปนะครับแต่ตัวเขาเองก็จะคอยดูแลเสี่ยวถงย่วงอาหารเหมือนกันซึ่งในความแข็งแกร่งของท่านโซวูหลานก็จะมีความสามารถอยู่ในระดับจักรพรรดิอมตะขั้นที่9แล้วเหมือนกันนะครับผมแข็งแกร่งเทียบเท่ากับพระเอกแล้วในตอนนี้และไม่นานพระเอกนั้นก็มาถึงที่นี่พอดีนะครับพระเอกก็พอรับรู้เรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้แล้วที่เสี่ยวถงขอตัวท่านโซวูลานนั้นไปยังสถานที่แห่งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรที่ไหนยังไงสุดท้ายแล้วพระเอกก็เลยคิดว่าจะตามเสี่ยวถงไปดูว่าสถานที่ที่เขานั้นต้องการไปมันคือที่ไหนกันแน่มุ่งเดินทางตามเสี่ยวถงไปในทันทีนะครับซึ่งสถานที่ที่เสี่ยวถงนั้นขอตัวมาก็จะเป็นสถานที่ของเผ่านกอินทรีนะครับนกอินทรีสีน้ำเงินเพราะว่าตัวเสี่ยวถงเองก็นัดกับชายหนุ่มไว้นะครับผมผ่านไปเพียงแค่ระยะเวลา300 ปีเสี่ยวถงนี่ก็แบบว่าได้คู่รักแล้วเรียบร้อยเลยครับทั้งสองก็ได้เดินชมวิวกันอยู่ในตลาดแห่งหนึ่งแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองมันก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นเพราะในตอนนี้นะครับมันก็มีนายน้อยจากเผ่านกอินทรีสีน้ำเงินตัวเขานั้นได้มาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วได้เห็นความสวยงามของเสี่ยวถงและก็ยังเป็นสัตว์ที่มาจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยตัวเขานั้นก็เป็นคนที่อยากหาคู่ของคู่รักอยู่แล้วก็คิดว่าแม่นางเสี่ยวถงผู้นี้ เป็นคนที่คู่ควรและเหมาะกับเขามากที่สุดแล้วนะครับก็เลยคิดว่าจะนำตัวแม่นางเสี่ยวถงกลับไปที่พระราชวังของพวกเขาด้วยจับตัวเธอนั้นไปเป็นเมียนั่นแหละครับผมแต่คิดเลยว่าชายหนุ่มที่มาจากแม่นางเสี่ยวถงตัวเขานั้นจะยอมตัวเขาเองก็เป็นคนที่มาจากเผ่านกเหมือนกันแต่ก็เป็นเพียงแค่เผ่านกธรรมดาเท่านั้นนะครับความสามารถของเขาอยู่ในระดับราชามารขั้นที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับนายน้อยที่มาจากเผ่านกอินทรีสีน้ำเงินผู้นี้อยู่ในระดับจักรพรรดิมารขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับระดับพลังนี้ต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ตัวเขาเองก็คิดว่าจะทำการปกป้องแม่นางเสี่ยวถงให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเขานั้นจะทำได้ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะตายในสถานที่แห่งนี้จะไม่ยอมให้แม่นางเสี่ยวถงถูกจับตัวไปแน่นอนนะครับก็เลยทำให้แม่นางเสี่ยวถงที่ได้ยินคำพูดของชายหนุ่มหรือว่าไอ้หนุ่มกัวฟานผู้นี้ตัวเธอนั้นก็รู้สึกชื่นชอบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยก็ว่าได้จึงทำให้นายน้อยจากเผ่านกอินทรีสีน้ำเงินผู้นี้ตัวเขานั้นที่อยากได้ตัวแม่นางเสี่ยวถงไปด้วยในวันนี้ก็จะไม่มีใครที่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้ถ้าเกิดว่าแม่นางเสี่ยวถงไม่ไปกับเขาในวันนี้ตัวเขาเองจึงได้สั่งให้ลูกน้องของเขาในการเข้าไปจับตัวแม่นางเสี่ยวถงกับกัวฝานเอาไว้นะครับก่อนที่เขาเองจะได้ทำการโจมตีไอ้หนุ่มกัวฝานไปถึงแม้ว่าไอ้หนุ่มกัวฝานจะพยายามเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องแม่นางเสี่ยวถงเอาไว้แต่ในด้านระดับพลังของเขาก็น้อยมากๆนะครับสุดท้ายแล้วก็ถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บไปแต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้ปรากฏตัวมาสถานที่แห่งนี้พอดีนะครับซึ่งพระเอกก็คอยดูแลเสี่ยวถงอยู่ห่างเหมือนกันพระเอกนั้นก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับได้ทำการพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงทำการโจมตีทั้ง3คนไปจากเผ่านกอินทรีสีน้ำเงินก็เรียกได้เลยว่าเพียงแค่วิบตาเดียวเท่านั้นนะครับทั้ง3คนยังไม่รู้ในการโจมตีของพระเอกเลยสุดท้ายพวกเขาเองก็ได้ถูกฆ่าตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับจึงทำให้ไอ้หนุ่มกัวฟานผู้นี้ก็รู้สึกทึ่งมากๆไม่คิดเลยว่าลุงของแม่นางเสี่ยวถงจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้และเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นได้ทำการจัดการฆ่านายน้อยจากเผ่านกอินทรีสีน้ำเงินแถมนายน้อยผู้นี้ก็ยังเป็นผู้สืบทอดจากเผ่าอินทรีคนต่อไปอีกด้วยถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่ต่อไปก็อาจจะถูกพบตัวก็เป็นได้เรื่องใหญ่มันอาจจะเกิดขึ้นก็เป็นแน่พระเอกก็เลยได้พาเสี่ยวถงรวมถึงนายน้อยกัวฝานผู้นี้กลับไปด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยให้ตัวเขานั้นอยู่ในสถานที่แห่งนี้อีกไม่นานเผ่านกอินทรีสีน้ำเงินจะยกทัพมาในการจัดการฆ่าเขาก็เป็นได้พระเอกก็เลยได้พากัวฝานผู้นี้กลับไปที่หอคอยเจียงหลานของพวกเขาด้วยนะครับแถมหลังจากที่พระเอกนั้นได้พากัวฝานเข้ามายังหอคอยเจียงหลานมาพบกับทุกคนที่เป็นศิษย์น้องของเขาแล้วนะครับมันก็ทำให้ตัวหงอเฟยเองก็รู้สึกทึ่งมากๆเลยครับเพราะผ่านไประยะเวลาเพียงแค่300 ปีเท่านั้นเสี่ยวทงก็พาผู้ชายกลับบ้านแล้วเจ้านี่เหมือนกับพ่อเจ้าเลยจริงๆเสี่ยวไห่ก่อนหน้านั้นนะครับ300 ปีนี้ได้ลูกแล้วนะฮะก็แบบว่าคล้ายๆกันเลยครับลูกบาหล่นไม่ไก่ต้นจึงทำให้หงอเฟยก็แบบขำขึ้นมาด้วยความสะใจเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ว่าเจ้าเลี้ยงลูกให้เหมือนกับเจ้าเลยจริงๆนะเสี่ยวไห่ แต่ทว่ามันก็ทำให้เซียวไห่ก็รู้สึกไม่พอใจมากๆเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของกัวฝานผู้นี้อยู่เพียงแค่ระดับราชามันขั้นที่1เท่านั้นพรสวรรค์ของเขามันยังน้อยเกินไปถ้าเกิดว่ายังรักกับลูกสาวของเขาต่อไปมันก็อาจจะทำให้ตัวเธอนั้นเป็นอันตรายก็เป็นได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าแบบมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับเธอก็จะไม่สามารถปกป้องลูกสาวของเขาได้นั่นเองนะครับจึงทำให้ในตอนนี้เสี่ยวไห่ก็แบบไม่พอใจและก็ไม่ยอมรับในตัวกัวฝานผู้นี้แต่สุดท้ายพระเอกนั้นก็ต้องห้ามเสี่ยวไห่เอาไว้เพราะเนื่องด้วยที่ก่อนหน้านี้ตัวเขาเองก็ยังเป็นคนที่อ่อนแอเหมือนกันแทบที่จะไม่สามารถใช้พละกำลังภายในได้เลยแต่เนื่องด้วยในความพยายามของเขาที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นปกป้องคนที่ตนเองรักสุดท้ายแล้วเขาเองก็สามารถมาถึงจุดๆนี้ได้ถึงแม้ว่ากัวฟานผู้นี้ตัวเขาเองจะมีเพียงแค่ราชามารระดับหนึ่งเท่านั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าในอนาคตตัวเขานั้นจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่านี้พระเอกก็เลยได้สอนจุดๆนี้ให้เสี่ยวไห่ได้รู้จักไปว่าห้ามดูถูกเหยียดหยามคนอื่นๆถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะอ่อนแอหรือว่าแข็งแกร่งกว่าก็ตามคนเรามีสิทธิเท่าเทียมกันทุกๆอย่างนะครับจนสุดท้ายแล้วเสี่ยวไห่ก็เลยยอมรับในคำพูดของพระเอกไปมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็จะมีท่านโซซงชื่อตัวเขาเองก็จะเป็นลูกศิษย์ของท่านโซที่มาจากดวงดาวสีน้ำเงินนะครับในตอนนั้นก็เคยช่วยเหลือพระเอกเอาไว้แล้วนะครับในตอนนี้ตัวเขาเองก็ได้มาหาพระเอกเพื่อที่จะมาเชิญพระเอกนั้นไปพบกับอาจารย์ของเขาเพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้อาจารย์ของเขากำลังที่จะเข้าสู่ความทุกข์ยากหรือว่าเรื่องระดับพลังนั่นเองนะครับก็จะต้องก้าวข้ามผ่านความทุกข์ยากหรือว่าสายฟ้าที่จะโจมตีลงมาถ้าเกิดว่าต้านทานสายฟ้าพวกนั้นได้ก็จะทำให้ตัวเขานั้นสามารถเลื่อนระดับพลังไปได้โดยสมบูรณ์นะครับแต่ในตอนนี้ก็กำลังจะมาถึงแล้วก็เลยเชิญพระเอกนั้นไปร่วมด้วยแต่ทว่าในการที่จะไปนั้นมันไม่ได้มีเพียงแค่พระเอกนะครับเพราะมันก็ยังมีองค์จักรพรรดิจากเหล่าเผ่าดาวอื่นๆมารวมตัวกันอยู่ในสถานที่แห่งนั้นที่ถูกรับเชิญมาอีกด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรยังไงนะครับถึงเชิญมาแบบนั้นเพราะการที่จะเลื่อนระดับพลังหรือว่าก้าวข้ามผ่านความทุกข์ยากจะต้องอยู่ในที่สงบเสงี่ยมเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าถูกรบกวนเพียงแค่เล็กน้อยก็อาจจะทำให้ตัวเขานั้นตายไปเลยก็ว่าได้แต่สุดท้ายแล้วในคำเชิญนี้พระเอกก็คิดว่าจะมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นเหมือนกันก็อยากจะรับรู้เหมือนกันนะครับว่าสีหน้าท่าทางของจักรพรรดิยูจักรพรรดิมารรวมถึงจักรพรรดิเผิงนั้นจะเป็นยังไงเมื่อเจอเขาในตอนนี้นะครับในตอนนี้พระเอกเลยได้กลับไปหาเหล่าศิษย์น้องของเขาบอกข่าวเกี่ยวกับการที่พวกเขานั้นจะมุ่งเดินทางไปที่ดวงดาวสีน้ำเงินตอบรับคำเชิญจากจักรพรรดิของดวงดาวสีน้ำเงินในตอนนี้นะครับพระเอกก็แบบมีความคิดเหมือนกันนะครับว่าในความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ที่อยู่ในระดับจักรพรรดิอมตะระดับ9แล้วก็ไม่มีความเกรงกลัวต่อคนพวกนั้นอีกต่อไป ก็จะให้พวกนั้นได้รับรู้นะครับว่าพวกเขานั้นไม่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆพวกเขานั้นจะต้องแข็งแกร่งขึ้น แก้แค้นกับปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้จบได้ ก่อนที่กลุ่มพระเอกนั้นจะได้เตรียมตัวเพื่อมุ่งเดินทางไปยังดวงดาวสีน้ำเงินแห่งนั้นนะครับแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 16นะครับทุกคนสำหรับ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาใหม่ถ้าเกิดว่าตอนล่าสุดมานะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย